ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ตอนนี้ทุกท่านนะครับผมก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็มีข่าวล่ำข่าวลือมาฝากเพื่อนๆกันดีกว่าครับ แต่ว่าข่าวลือนี้นะครับผมไม่ได้เป็นการลืออ้างขึ้นมาแบบลอยๆนะครับ มีหลักฐานให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันด้วยนะครับ นั่นก็คือข่าวลือเกี่ยวกับกิจกรรม และแชมเปี้ยนใหม่ที่จะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ หลายๆคนก็คงรู้นะครับผมว่ากิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะที่เรารู้กันแน่ๆ ก็คือกิจกรรมของ Luna Beast นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็คงรอว่าตอนนี้กิจกรรม Luna Beast เนี่ยจะถูกจัดในเกม League of Legends ในเวอร์ชัน PC และจะถูกจัดในเกมของ League of Legends Wild Rift เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในปี 2021 นี้นะครับทาง Riot ได้ทำการประกาศอย่างชัดเจนว่ากิจกรรมของเกม League of Legends และเกม League of Legends Wild Rift นะครับจะดำเนินกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับในส่วนของกิจกรรม Luna Beast นะครับผมก็มีแชมเปี้ยนเข้ามาหลายต่อหลายตัวเลยนะครับผมซึ่งมี 2 แชมเปี้ยนนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นั่นก็คือตัวของ Viego และ Aphelios นะฮะซึ่งแชมเปี้ยนนะครับผมก็จะมีการแจก skin นั่นนู่นนี่แต่ว่าทาง Wild Rift เองนะครับผมก็มีตัวของ skin เฉพาะของ Miss Fortune ในกิจกรรมของ Luna Beast เหมือนกันนะครับแต่กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์ที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ายังไงซะมันก็ต้องมานะครับนั่นก็คือกิจกรรมวันวาเลนไทน์นั่นเองกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับผมก็เคยมาในเกม League of Legends นะครับผมในหลายกิจกรรมเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมก็มีคนที่อยากรู้นะครับผมไปสอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างนะครับซึ่งผู้โชคดีของเรานะครับนั่นก็คือคุณเจนนี่บลิสนะครับผมซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์งานอีเวนต์ของเกม League of Legends Wild Rift นะครับโดยวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับคุณเจนนี่บลิสนะครับผมได้ทำการโพสต์ว่าพวกเราเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักเลยในการเตรียมขั้นตอนการทำงานขั้นสุดท้ายสำหรับ patch ถัดไป ฉันพูดได้แค่ว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองเลยทีเดียว ดังนั้นในระหว่างนี้ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการสำรวจกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจากทวิตนี้นะครับก็มีคนเข้ามาถามคำถามมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งครับที่เป็นผู้ใช้งานที่ชื่อว่าวิโตบาฮารินะครับได้ทำการทวีตนะครับถามคำถามกับคุณเจนนี่ว่าวันวาเลนไทน์นี้เนี่ยจะมีคู่นกรักหรือไม่นะครับผมก็คือจะมีคู่รักที่เป็นนกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นทางเชิงแบบหลอกถามนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอีท่าไหนนะครับแต่ว่าคุณเจนนี่เนี่ยตอบกลับมาว่า ความรักอยู่ท่ามกลางในอากาศอย่างแน่นอนนะครับอาจจะแปลผิดไปบ้างนะครับแต่ก็เหมือนประมาณว่าความรักอยู่ในอากาศอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งเป็นการยืนยันนะฮะถ้าเกิดว่าพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมคู่รักที่เป็นนกนะครับผมแล้วเป็นคู่กันเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมก็ต้องเป็นตัวอาเซียแน่นอนไม่ใช่นะครับนั่นก็คือตัวของ Xayah และ Rakan นะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่เป็นการยืนยันชื่อของตัวละครออกมาตรงๆนะครับแต่ว่าก็เป็นการยืนยันแล้วว่าแชมเปี้ยนที่มีความรักแล้วก็ยังเป็นนกเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ 2 ตัวละครนี้เท่านั้นนะครับแล้วคำถามถามว่าอ้าวแล้ว Xayah กับ Rakan เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนอะไรทำไมคนถึงรู้จักทำไม มือใหม่อย่างเราไม่รู้จักนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่าตัว Xayah และ Rakan เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนอะไรนะครับเริ่มจากที่ตัวของ Xayah ก่อนนะครับ Xayah เป็นตัวละครเพศหญิงที่เป็นตำแหน่งหลักคือ ADC นะครับตัวของ Xayah นะครับเป็นตัวละครที่โจมตีได้ค่อนข้างรวดเร็วและว่องไวรวมถึงมี skill CC ถ้าเกิดว่าเราใช้ถูกจังหวะนะครับซึ่งตัวของ Xayah นะครับก็มีสไตล์การเล่นที่เน้นการโจมตีแบบ DPS นะครับผมรวมถึงการโจมตีปกติของเธอถ้าเกิดว่าทำการใช้ skill ไปนะครับ passive ของเธอจะทำงาน ซึ่ง passive ของเธอนะครับหลังจากที่เธอทำการใช้ skill ไปนะครับการโจมตีต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นการที่เธอเนี่ยจะปล่อยขนนกออกไปด้านหลังของศัตรูหรือว่าเป้าหมายที่เราโจมตีนะครับและ skill แรกของเธอนะครับผมจะทำการปล่อยขนนกไปด้านหน้านะครับผมซึ่งจะโจมตีโดนแชมเปี้ยนหรือว่าศัตรูที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะฮะเหมาะสำหรับการที่ไว้ต่อศัตรูในเลนนะครับผมซึ่งถือว่าเป็น skill ที่สามารถเพิ่ม damage ได้มากเลย แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับการที่ใช้ skill นี้ในส่วนมากจะเอาขนนกมากกว่านะครับและ skill ที่ 2 ของ Xayah นะครับนั่นก็คือจะเป็นการ buff ตัวของ Xayah นะครับผมทำให้ตัวของ Xayah เนี่ยมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็เพิ่มโบนัส damage ด้วยนะ รวมถึงถ้าเกิดอยู่ใกล้กับตัวของ Rakan นะครับจะทำให้ตัวของ Rakan เนี่ยโจมตีเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งถือว่า skill นี้เป็นการ boost damage นะครับผมทำให้ตัวของ Xayah เนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้นและทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเอง และ skill ที่ 3 ของเธอนะครับผม Xayah จะทำการดึงขนนกอยู่กับพื้นเนี่ยกลับมาหาตัวของ Xayah นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของ Xayah สามารถดึงขนนกกลับมาโดนศัตรูตัวเดียวกัน จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนล็อกอยู่กับที่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น skill CC ที่โหดร้ายมากๆเลย และ skill ultimate นะครับผม Xayah ทำการสะบัดขนไปด้านหน้านะครับและทำให้ตัว Xayah เนี่ยไม่ได้รับ damage อะไรเลยไปชั่วคราวนะครับโดยจะทิ้งขนนกไว้ด้านหลังของศัตรูหรือว่าทิศทางที่เราปล่อยไป ซึ่งจากการ combo นะครับผมก็สามารถใช้ได้ทุก skill เลยนะครับผมว่าจะเป็นการปล่อย ulti ไปนะครับผมหรือว่า skill ที่ 2 เพิ่ม damage และ skill ที่ 1 ก็ปล่อยขนนกไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะฮะการกด skill ที่3นะครับผมจะเป็นการที่เราเนี่ยเรียกขนนกออกมา เพื่อที่จะทำการล็อกคาศัตรูนะครับทำให้เราสามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นการที่เราเนี่ยทำ damage เพิ่มเติมในเลนได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละคร ADC ที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากในเวอร์ชันของ PC เลย ทีนี้นะครับเรามาดูตัวของ Rakan กันบ้างดีกว่า ตัวของ Rakan นะครับผมก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักนะครับในเมื่อตัวของผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวของ ADC แล้วตัวอย่างผู้ชายนะครับก็ต้องเป็นตัวละคร support นั่นเอง ความเก่งกาจของ Rakan นะครับเป็นตัวละครที่สามารถเข้าได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วทำการช่วยเหลือตัวละครอย่าง Xayah ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะซึ่งความพิเศษของแชมเปี้ยน2ตัวนี้นะครับก็คือ skill แต่ละ skill เนี่ยจะมีการเกี่ยวเนื่องกันอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะ skill passive ของ Rakan นะครับก็คือการที่ตัวของ Rakan จะทำการเพิ่มเกราะขึ้นมาในการต่อสู้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถลด cooldown ได้นะครับจากการที่เราทำการโจมตีศัตรูนะครับหรือว่าการใช้ spell หรือว่า skill ต่างๆใส่ศัตรูนั่นเองทำให้เกราะของตัว Rakan เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับและ skill ที่ 2 ตัว passive นะครับก็คือ Level Leaf skill นี้นะครับผมจะทำให้ถ้าเกิดว่าทาง Rakan นะครับหรือว่าตัวของ Xayah เนี่ยทำการ warp นะครับจะทำให้แชมเปี้ยนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเมื่อทำการเดินไปอยู่ใกล้วง และเมื่อทำการกด warp ในวงเนี่ยจะทำให้สามารถ warp กลับบ้านพร้อมกันได้นะครับลองคิดภาพดูนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของ Xayah เนี่ยกำลัง warp กลับบ้านแล้ว Rakan พุ่งกลับมา หาตัวของ Xayah พอดีนะครับผมแล้วทำการกด warp เนี่ยเท่ากับว่า Rakan เนี่ยกด warp แค่วินาทีเดียวหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็สามารถกลับบ้านได้พร้อมกันกับ Xayah เลยนะครับดังนั้นการกะเวลาถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับและ skill แรกนะครับของตัว Rakan นั่นก็คือการที่ตัวของ Rakan นะครับจะทำการปล่อยขนนกไปด้านหน้า ถ้าเกิดว่าโดนตัวศัตรูนะครับจะทำให้ขนนกเด้งกลับมา แล้วจะทำการ heal พันธมิตรที่อยู่รอบตัวของ Rakan เอง โดยจะหน่วงเวลาเล็กน้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวของเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้กับตัว Rakan จริงๆนะครับก็จะทำการ heal เลยทันที ซึ่งเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้นะครับและ skill ที่2นะครับผม Rakan จะทำการกระโดดไปด้านหน้านะครับผมพุ่งไปด้านหน้าแล้ว พอถึงปุ๊บจะทำการกระโดดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งบริเวณนั้นนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นการสร้าง CC นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นฟ้าเองนะครับเป็นการสร้างจังหวะที่ดีมากนะครับ skill ที่3นะครับผมจะทำให้ตัวของ Rakan นะครับพุ่งไปหาเพื่อนร่วมทีม 1 คนนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มเกราะให้แต่ความพิเศษนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวของ Rakan เนี่ยทำการใช้กับตัวของ Xayah จะทำให้ระยะของ skill เนี่ยไกลมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือพุ่งได้ไกลกว่าเดิมนะครับผมทำให้โอกาสรอดของ Xayah เนี่ยมีมากขึ้นนั่นเอง และ skill ultimate นะครับผมเป็น skill สุดยอด CC ประจำทีมเลยนะครับผมซึ่งตัวของ Rakan จะปลดปล่อยความหล่อเหลานะครับผมโดยที่ Rakan นะครับผมจะทำการ buff ตัวเองนะครับและวิ่งไปในทิศทางที่เราเลือกนะครับถ้าเกิดว่าตัวของ Rakan นะครับพุ่งไปโดนใครนะครับจะทำให้ตัวละครนั้นติดสถานะ charm วิ่งตามตัวของ Rakan เอง ซึ่ง skill นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้จังหวะเป็น combo กับ skill กระโดดและนั่นนู่นนี่นะครับจะทำให้ตัวของศัตรูนะครับโดน skill charm และวิ่งกลับมาหาเรานั่นเองนะครับผมทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงสามารถสร้างจังหวะปาฏิหาริย์ได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็น skill และ concept หลัก ๆ นะครับของแชมเปี้ยนทั้ง 2 ตัวนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าแชมเปี้ยนทั้ง 2 ตัวนี้นะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ในเดือนกุมภานี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับถ้ามีการเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็ขอบอกเลยครับผมว่าน่าจะเป็นแชมเปี้ยนคู่แรกนะครับผมที่มีการใช้ skill ร่วมกันในเกม League of Legends Wild Rift เพราะถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มเข้ามาจริงๆนะครับคนโสดหลายๆคนนะครับก็คงจะไม่ชอบสิ่งนี้นะครับผมแล้วก็คงจะมา stomp ที่เลนล่างอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าแชมเปี้ยน 2 ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาจริงหรือเปล่า ถ้ามีการเพิ่มเข้ามาก็ขอทุกท่านนะครับหาดูโอให้ดีและการฝึกฝนใช้ skill กันทั้งคู่นะครับเพื่อดึงประสิทธิภาพของตัว Xayah และตัวของ Rakan ออกมาให้มากที่สุดนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่า skill ของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมมีการใช้งานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตี การพุ่งไปหากันและกันนะครับหรือว่าจะเป็นการ warp กลับบ้านเองก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่สำหรับเกม League of Legends Wild Rift เลยทีเดียวถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มเข้ามานะครับยังไงก็ขอให้แชมเปี้ยนทั้งสองตัวนี้รีบๆเข้ามาในเกม League of Legends ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กับกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงข่าวเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า